สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะในช่วงครึ่งหลังของเดือนกันยายนจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องย้ำกันเหมือนเดิมนะว่านี่เป็นดวงรวมเนาะเป็น general reading นะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันมาได้แต่ว่าคลิปนี้มัน อาจจะยังไม่ตรงกับเรานะยังไม่ใช่พลังงานของเราในรอบนี้หรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันก็เกิดขึ้นได้นะคะรับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะชาวพิจิกมาเริ่มต้นกันที่คนโสดเช่นเคยค่ะมาดูกันว่า คนโสดชาวราศีพิจิกไพ่ต้องการจะบอกอะไรเราในช่วงนี้ความรักจะโดดเด่นไหมหรือความรักยังไม่มีอะไรที่ไพ่จะพูดนะคะมีอย่างอื่นที่ไพ่อยากจะเตือนแทนอะไรแบบนี้ขอดูหน่อยค่ะ ระวังนิดนึงว่าคนรักเก่ามีเกณฑ์ที่จะกลับมาทำให้เราหวั่นไหวหรือทำให้เราลังเลใจอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เรารู้สึกว่าเรา move on มาจากตรงนั้นได้ละเราตัดใจจากเขาได้ละเรา ออกมาจากตรงนั้นได้แล้วเอาตัวเองออกมาละจะไม่หวนกลับไปละแต่อยู่ดีๆวันดีคืนดีเขาติดต่อมานะคะมีเกณฑ์ที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกนะคะทั้งๆที่จบกันไปนานละเลิกกันไปนานละนะคะแต่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตเราอีกแล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าลังเลใจอะเอายังไงดี นะคะใจหนึ่งก็ยังรู้สึกกับเขาอยู่ใจหนึ่งก็รู้สึกว่าฉันต้องตัดละฉันต้องลืมละเหตุผลบอกให้ลืมแต่หัวใจก็ยังรู้สึกว่าอยากจะจำไว้อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขากลับมาหาเราหน่อยเขารู้สึกยังไงเขาถึงกลับมาหาเราเขาคิดอะไรอยู่ เหงาจ้ะ เหงาแล้วก็รู้สึกว่าในเวลานี้เนี่ยอยากจะมีใครสักคนหนึ่งปลอบใจอยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่ support อยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นคนที่รู้จักเขาดีเป็นคนที่ จะไม่ซ้ำเติมเขาจะเข้าใจเขานะคะแล้วก็นึกถึงเราขึ้นมาว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยเป็นคนแบบนั้นเราเคยเป็นคนที่เวลาที่เขาเสียใจเวลาที่เขาอ่อนแอเวลาที่เขา แย่เนี่ยเขามีเราในการที่จะคอย support จิตใจเขาณเวลานี้พอเขาแย่อีกพอเขาเสียใจอีกพอเขาแบบ ชีวิตล้มเหลวในด้านใดด้านหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเขาก็เลยนึกถึงเรานะคะแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ ยังไม่อยากให้คาดหวังกับเขาเยอะ คนที่เคย ไพ่บอกว่าเขาเคยเป็นยังไง เขาจะยังเป็นอย่างนั้นน่ะ นิสัยเขาบางอย่างที่มันเคยเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขา มันจะยังไม่เปลี่ยน มันจะยังแก้ไม่ได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าเขามาโอเค ถ้าเขามาในแบบเพื่อนหรือแบบมิตรนะคะ มาในแบบที่ดี คุณสามารถที่จะมอบมิตรภาพที่ดีให้กับเขาได้ถ้าคุณต้องการนะ ก็พูดคุยกันให้กำลังใจกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ไพ่บอกว่าถ้ามากมายกว่านั้นเนี่ย อยากให้คุณดูให้ดีก่อนว่า อาจจะเป็นเราสุดท้ายเมื่อเขาจากไปอีกครั้งหนึ่งหรือเมื่อเขาแก้ปัญหาของเขาได้แล้ว อาจจะเป็นเราก็ได้สุดท้ายนะคะ ที่ต้องกลับมาเสียใจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปล่อยให้เขาเข้ามามีอิทธิพลทางความรู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ยหากเขาติดต่อมาในฐานะเพื่อนมนุษย์นะคะ เขาทุกข์มาเนาะถือว่าเอาบุญถือว่าแบบช่วยเพื่อนมนุษย์ตกยากด้วยกัน หรือว่าช่วยไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปโอนเงินให้เขาอย่างนี้นะ แต่หมายถึงว่าทำอะไรในแบบที่เราพอทำได้ค่ะ ช่วยเหลือเขาในแบบที่เราช่วยได้นะคะ ไม่ใช่ช่วยจนเราลำบาก ไม่ใช่ช่วยจนเราเสียศักดิ์ศรีเสียฟอร์มเสียคุณค่าในตัวเองไม่ต้องอะไรที่จบไปแล้วบางอย่างมันอาจจะเหมาะสมที่จะจบไปแบบนั้นแหละ เพียงแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยนะคะเขามองว่าเราเนี่ยช่วยเหลือเขาได้ เราช่วยได้ไหมเราก็ช่วยไป ช่วยเงินไม่ได้ให้คำปรึกษาก็พอแบบนั้นนะคะ เอาเท่าที่เหมาะสม เอาเท่าที่สมควรนะคะ ส่วนเรื่องอื่นยังไม่อยากให้คาดหวังนะ มาถึงคนคุยค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวพิจิก คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณ เขามองว่าเราเป็นคนคุยคนหนึ่ง เป็นเพื่อนคุยคนหนึ่ง เป็นคนที่เขาชอบ เป็นคนที่เขาถูกใจ แต่ยังไม่คิดที่จะพัฒนาในตอนนี้นะคะ เป็นคนที่โอเค ถามว่าตอนนี้เขาคุยกับเราเขารู้สึกยังไง อู้เขาถูกใจคุณมากเลยนะ เขารู้สึกว่าเวลาคุยกับคุณอ่ะเขาสนุก คุยแล้วมีความสุข คุยแล้วแบบเหมือนคุยกับเพื่อนที่รู้ใจคนหนึ่งอ่ะ แต่ถามว่ามีแนวโน้มที่จะพัฒนาในเร็วๆนี้ไหม เขายังไม่มี plan สำหรับสิ่งนั้นนะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปความสัมพันธ์นี้ อย่างที่บอกว่าเขายังไม่ได้วางอนาคตอะไรให้ความสัมพันธ์นี้มากนัก ถามว่าแล้วจะคุยกันไปได้ไกลไหมคุยกันไปได้อีกสักพักหนึ่งเลยค่ะ พักใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เมื่อคุยกันไม่ได้สักระยะหนึ่งแล้วมันไม่คืบหน้ามันไม่เห็นฝั่งหรือมันไม่เห็นว่าจะจบลงแบบไหน หรือมันไม่เห็นการพัฒนาที่จะไปได้ไกลกว่านี้ มันอาจจะเป็นเราเองหรือเปล่าที่ตัดสินใจถอยออกมานะคะ ก็มีแนวโน้มแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีคนคุยอยู่ในตอนนี้แล้วรู้สึกว่าจะคุยกันไปได้อีกนานไหมคะ ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้อีกนานไหมครับ ก็จะไปได้ค่ะ แต่ไปได้ในลักษณะของคนคุยนะ ถ้าคุณไม่คาดหวังอะไรเยอะนะคะ ก็คุยไปได้อย่างเงี้ยค่ะ คุยเอาสนุก คุยเอาแบบเพื่อนคุยอะยามเหงาอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรก็ทักกัน มีอะไรไปทำก็ทำ ไม่มีอะไรทำก็คุยกันนะคะ เขาไม่ทักมาเราก็ใช้ชีวิตของเราไป เราไม่ทักไปเขาก็อยู่ของเขาได้ เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้นะคะ คือไม่คาดหวังเยอะนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คาดหวังเยอะเราจะเสียใจทันทีเลย อย่าเอาความคาดหวังของเราเนี่ยไปผูกกับคนคนนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเองก็ยังไม่ได้คิดที่จะ วางแผนหรือ ยังไม่ได้คิดที่จะจริงจัง หรือยังไม่ได้คิดที่จะพยายามทำอะไรกับเราไปมากกว่าในตอนนี้นะคะ ดังนั้นชาวราศีพิจิก คิดซะว่าเขาเป็นเพื่อนคุยคนหนึ่ง เป็นคนในสังคมคนหนึ่งที่เราจะได้รู้จัก ได้ทำความรู้จักกัน ส่วนในอนาคตจะเป็นยังไงนั้นเป็นเรื่องของอนาคตเราไม่คาดหวัง แบบนี้จะมีความสุขคุณจะแฮปปี้กับความสัมพันธ์นี้มากกว่านะ มาถึงคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ขอดูหน่อยค่ะ ชาวพิจิกคนมีคู่นะคะ คุณเคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหม รักเกินรักมักทำลาย นะคะ บางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเรารักเขามาก เราไม่อยากเสียเขาไป แล้วมันกลายเป็นความหวาดระแวง มันกลายเป็นความกลัว มันกลายเป็นความรู้สึกที่มันล้นจนเกินพอดี ล้นจน กลายเป็นว่า เรารู้สึกว่า กังวลไปหมดเกี่ยวกับคนคนนี้ห่วงเยอะเกินไป หึงเยอะเกินไป ห่วงเยอะเกินไปแบบนี้ค่ะ ลองคิดกลับกันนะ ไพ่แฮงแมนเนี่ย ลองมองมุมกลับมันเป็นไพ่แบบอย่างเงี้ย ลองมองมุมกลับกันได้ว่า เนี่ย ถ้าเรามองกลับกันนะคะ ว่าถ้าเราทำอย่างนี้กับเขาบ้าง หรือถ้าเขาทำอย่างนี้กับเราบ้างอะ เราจะรู้สึกยังไง นะคะ หรือถ้าไพ่สลับกันก็อาจจะเป็นความรู้สึกเขาเนาะนะคะ ทีนี้เนี่ย ขอดูความรู้สึกเขาในตอนนี้หน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เร็วๆนี้เขาอาจจะมีการ take action บางอย่างระหว่างคุณกับเขาคือการ ต้องคุยกันละ ไม่ไหวละ อย่างเงี้ยนะคะ มันจะต้องมีการหาวิธีแก้ปัญหาเขารู้สึกว่าเขาจะต้องจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งกับสถานการณ์ในตอนนี้แล้วนะคะ คุณอาจจะดราม่าจนเกินไปในสายตาเขา หรือคุณอาจจะหวั่นไหวเกินไปในสายตาเขา มันจะมีการจับเข่าคุยกันเกิดขึ้นว่ามาไหนดูซินะคะ ไม่เคลียร์ตรงไหน เธอเป็นอะไร คุณเป็นอะไรในตอนนี้นะคะทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมเราต้องมาทะเลาะกันทุกวันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องในสายตาเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะชาวราศีพิจิกคนมีคู่ในช่วงนี้อาจจะอ่อนไหวในเรื่องความรู้สึก หรือว่ามันอาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่มากระทบจิตใจแล้วทำให้เรารู้สึกว่า ปัญหาบางอย่างที่เราเคยมองว่ามันเล็ก ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันใหญ่แบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเร็วๆนี้จะมีการพูดคุยกัน ซึ่งแอนมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้สังคายนาความสัมพันธ์นี้นะคะ เมื่อก่อนมันอาจจะ work แต่ตอนนี้เมื่อเวลาเปลี่ยนไปความคิดคนเราเปลี่ยนแปลงทุกวันนะคะ ตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราเคยชอบในตัวเขาเราไม่ชอบแล้ว สิ่งที่เขาเคยชอบในตัวเราเขาไม่ชอบแล้ว แล้วจะทำยังไงนะคะ เมื่อความชอบมันเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยชอบเมนูเนี้ยชอบมากกินกะเพราได้ทุกวัน ตอนนี้ไม่ชอบกะเพราแล้วอยากกินผัดพริกแกงนะคะ แต่เรายังทำกะเพราอยู่อะไรแบบเนี้ยก็ต้องมาคุยกันมาหาทางออกร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนมองว่าปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่แก้ได้อะ มันเป็นปัญหาของคุณสองคนที่ไม่มีคนอื่นมาเกี่ยวข้องเลย ปัจจัยที่เข้ามาแทรกในตอนนี้ไม่ใช่มือที่สามไม่ใช่คนที่เข้ามาใหม่ แต่เป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่มันเกิดขึ้นและเคลียร์กันนะคะ เพราะฉะนั้น อาศัยจังหวะนี้เราพูดคุยกันด้วยเหตุผล พูดคุยกันด้วยความรักนะคะตัดอารมณ์ออกไปแล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันจะกลับมาใหม่ที่ work work กว่าเดิมนะคะ โอเค ชาวพิจิกเรียบร้อยแล้วทั้งสามสถานะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ